เออเขามีงานอะไรก็ไม่รู้ ติดไฟเต้ไม่หมดเลยต้องถามไม่ใช่แกแล้ว สแกเอ้ย เขามีงานอะไรเนี่ย ฮะ วัดเทพพล จะขอโชคขอลาภ
ถามหลวงพ่อนี่น่ะยืนอยู่นู่นแหละไปเดินไปถามท่านดิ
งาน
จะมีงานอะไร
งานวันที่ห้าป่ะ
ฮะ นู่นน่ะหลวงพ่อยืนอยู่นู่น
ไงงานนี่บวชนี่รูปนี่ก็รู้แล้ว
อ๋ออุปสมบท
เออ
อ่า
เห็นป้ายอย่างนี้ก็รู้แล้ว
จะบวชใหม่บวชวันวันที่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ บวชวันไหนก็ไม่รู้ มีมหรสพไหมบวช งานบวชงานบวช เดี๋ยว งานบวชอ่าดูงานบวช ติดไฟอลังการ งานบวชงานบวช วัดเทพพล เทพอุดรตรงนั้นจะมีพระไออันนี้สวยมาก มาขอโชคขอลาภนี่ สาธุ วันนี้มามาขอโชคขอลาภนะฮะ จะใกล้ปีใหม่แล้วขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภ เม็ดเดียว เม็ดเดียวหล่นลงมาเป็นแปด จะเป็นแปดอะไรเอาใหม่อืม อืม อ๋อหล่นลงมาเดียวเหมือนกันน่าจะเลขสองตัว เออเออสองสาม แปดสองสาม นะครับอ่าแปดสองสาม อีกชุดไหม เอาล่างกัน เอาอีกชุดแล้วกัน หลายชุดมันจะเคลื่อนนะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นครับผมสามครั้ง แปดสองสามสองสามสองครั้งเอาสาธุ ตรงกับวันเกิด เตี้ยตองหนึ่งเลย วันที่ยี่สิบสาม สาธุ สองครั้ง ได้ตัวเดิมสองครั้งเหมือนกัน
ถามเขาเมื่อกี้
อืม ได้สองสาม สองครั้งเลย ครั้งแรกก็สองสาม ครั้งที่สองก็สองสาม
อืมก็ได้อยู่นั่นแหละสวยอยู่แล้วสองสาม
อืม เออแปด ครั้งแรกมันแปด ครั้งที่สองสองสาม
สองสามสองสี่สองห้า
แปดสองสาม สองครั้งเลย
ถึงสองห้า
อืม อ้าว จะให้ จะให้ผู้
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ล่ะ
หรือไง
อืม ยกช้างเลยไหม อืม วัดเทพพลเขาจะมีงานบวชนะ
เขาจะมีงานบวชอยู่แล้วล่ะ
เออ วันที่สิบสี่
เอาไหนเขย่าเอาไหนอ่ะ
นี่ไง
เอามาดิ
อ่ะ ลองดูดิ จะเหมือนกันไหม
ขอซะเลย
จะสองสามอีกไหม
โอ้ยถ้าสองสามอีกใส่แล้ว
ทุ่ม <laughs> ทุ่ม
โอ้
ทุ่มหมดเนื้อหมดตัวเลยใช่ไหม นี่เสื้อนี้ใส่ ใส่เสื้อตัวนี้จะหยิบหมานหน่อย อืม อ่า ไม่ต้องขอนาน อืม สังเกตสองแกะนี่ สองแกะนี่หยิบหยิบ
ถ้าเราสองตัวเอาครั้งเดียวนะ
สองแกะนี่หยิบหยิบแม่น
เอาเราสองตัวเลย
เฮ้ย อย่าบอกแล้วตัวเดียวกัน
นี่อะไรสองเจ็ด
นี่สองเจ็ด
ห้าสองเจ็ด
เอาห้าสองเจ็ดไปพอ
อ่ะเจ็ดเดี๋ยวก่อนสองเจ็ดห้าอันนี้มันคว่ำอยู่ไงเราไม่เราดูทีหลัง
สองเจ็ดห้าเหรออืม อืม
สองเจ็ดห้าเลยเอาให้สามตัวสาธุสาธุ
อืม แค่นี้นะ อันนั้นแปดสองสาม อันนี้ไออะไรวะ
สองเจ็ดห้าห้า
สองเจ็ดห้า ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
ห้าสองเจ็ด
ก็ไม่ค่อยอยากมารบกวนหรอกต้องทำบุญบ้างอะไรบ้าง
ห้า สรุปก็คือสองสามสองสี่สองห้าสองเจ็ด สองแปด
มารบกวนเราไม่ทำบุญมันไม่ดีเข้าใจไหมวัดวาเขาต้องการสิ่งปฏิ
ต้องมาทำบุญ
เออสิ่ง
หยอดนี่
คนขอนะ
สร้างกุฏิทรงไทย
เอาเหรียญใส่
เอา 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 เอาตุนทำบุญทุกอย่าง เอาทุกอย่างดีกว่า
เอา
อันนี้ดี อ่ะ
อย่าเหมือนกันแหละ บาทมันก็เป็นบุญ